G-View ASRock King IT Network Magnus JIB Online
สวัสดีเพื่อนๆชาว OverclockZone ทุกคนนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมาที่งานเปิดตัวโน้ตบุ๊ก gaming ที่บางที่สุดในโลก นั่นก็คือ ASUS ROG Zephyrus GX501 นั่นเองครับ และภายในงานก็มีสินค้าจาก ASUS และกิจกรรมมาโชว์กันมากมายนะครับ บรรยากาศงานเปิดตัวจะเป็นยังไง ไปชมพร้อมกันเลยครับผม
อุณหภูมิ ลดลงถึง
ทุ่มเทนะคะในการที่จะพัฒนา
สวัสดีครับ แฟนๆ OverclockZone ทุกท่านนะครับ ผมนายสรัญญพงศ์สินทิพย์ ตำแหน่ง ROG Branding Manager บริษัท ASUS Marketing ประเทศไทยจำกัด วันนี้เราอยู่ในงานเปิดตัวสินค้า ASUS ROG Zephyrus ที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ที่บางที่สุดในโลกนะครับ โดยจุดเด่นของตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยมีอยู่ 3 เรื่องด้วยกันนะครับ 1 ก็คือระบบ AAS หรือ Active Aerodynamic System ตัวนี้เนี่ยมาช่วยเรื่องของการระบบระบายความร้อนทำให้ตัวเครื่องเนี่ยเย็นเงียบแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเลย อันดับที่ 2 นะครับ คีย์บอร์ดเราได้วาง layout ใหม่ทั้งหมดนะครับ โดย ยกแผงทั้งหมดเนี่ยมาอยู่ด้านล่างของคีย์บอร์ด เสมือนกับว่าเป็น Desktop PC ให้คุณมี feeling ในการเล่นเกมคล้ายๆกับการเล่น Desktop PC เลยนะครับ แล้วก็ คุณสามารถปรับแต่งไฟของคีย์บอร์ดได้ถึง 16 ล้านสีเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย รุ่นนี้เนี่ยคุณสามารถปรับปุ่มให้เหมาะกับเกมที่คุณเล่นได้ ไม่ว่าจะเป็น MOBA หรือ FPS หรือเป็น Triple A เกมนะครับ สุดท้าย รุ่นนี้ บางที่สุดในโลกที่มาพร้อมกับ GTX 1080 ราคาที่เปิดขายในประเทศไทยนะครับ อยู่ที่ 119,990 บาทนะครับ ส่วนสเปคติดตามได้ที่ Overclock Zone ได้เลยนะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ในงานนี้เรายังมีเปิดตัวสินค้ารุ่นใหม่นะครับ ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะ e-sport gaming โดยเฉพาะนะครับ เราจะเปิดตัวอีก 2 รุ่นนะครับ รุ่นหนึ่งเราเรียกว่า Sky Edition และ Hero Edition สำหรับตัว Sky Edition ตัวนี้เราออกแบบพิเศษสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม FPS อย่างเช่น CSGO หรือ Overwatch นะครับ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งรุ่น Hero Edition ตัวนี้ถูกออกแบบพิเศษมาสำหรับคนที่ชื่นชอบการเล่นเกม MOBA เป็นพิเศษเลยนะครับ และพบกันนะครับสำหรับ 2 รุ่นนี้ในช่วงไตรมาสที่ 4 ครับ
อย่างที่เห็นนะครับภายในงานก็มีโน้ตบุ๊ก gaming ที่บางที่สุดในโลกแล้ว ASUS ยังขนสินค้ามากมายมาให้เราได้ชมกันอีกด้วยนะครับ อย่างเช่น จอโค้งตัวใหม่นะครับจากทาง ASUS นะครับที่มีจอขนาด 27 นิ้ว Full HD 144 Hz Aura Sync และ gaming gear ต่างๆ มากมายนะครับ และสำหรับสาวก stick นะครับ อดใจรอกันนิดนึงบอกเลยครับผมว่ามีข่าวดีให้ติดตามกันแน่นอน และวันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณทาง ASUS มาก ๆ เลยนะครับ ที่เชิญเรามางานเปิดตัว ASUS ROG Zephyrus GX501 ครั้งนี้ และในวันนี้ผมและทีมงาน Overclock Zone ต้องขอลาเพื่อน ๆ ไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า Overclock Zone สาระไอทีอัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ